สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮากลับมาพบกับเพจ OTOP พ่อช่อร้อยเอ็ดเช่นเก่า มื้อนี้เฮาสิพามาพ้อกับน้ำพริกปูนาปลาสลิด นั่นเบิ่งไข่เบิ่งกระดองเบิ่งปลาสลิดแล้วก็เครื่องเทศบัดนี้ตาแซ่บปานใด เฮาสิมาเบิ่งกันว่าเนื้อทางในเป็นจั่งใดจ้า อ่า เปิดกระปุกออกมาเบิ่ง โอ้ สีเหลืองส้มเป็นตาแซ่บคัก รสชาติจัดจ้านอย่าบอกไผเลย กลิ่นก็หอมเครื่องเทศ เนื้อปูกับเนื้อปลาสลิดเน้นๆ แล้วระบบเลี้ยงของเฮาเป็นแบบปิด ไร้เชื้อไร้พยาธิแน่นอนจ้ะบ่ต้องห่วง แล้วเฮาสิพาเบิ่งปูนั่น อ้าวไปไสบัดนี้ เอาเบิ่งไหมดู อ่า เอ้าบ่มีอีกแล้วอ่ะ อยู่นี่นี่เอง บ่อปูพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่บ่อปูหนุ่มสาวอายุสามเดือนก็เก็บมาเฮ็ดปูจั่งซี้ได้แล้ว น่ะ เฮาสิพามาซิมกัน เนี่ย โรยกับข้าวสวยร้อนร้อน ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์แปดห้า เก้าสองสี่ เก้าสี่ห้าห้า บ้านไร่แก่นตะวัน จังหวัดร้อยเอ็ด อย่าลืมมาออเดอร์กันเด้อ